จะชดใช้เจ้ากรรมนายเวรได้อย่างไร เป็นคำถามสำคัญที่หลายคนสงสัย เพราะเชื่อว่าความเจ็บป่วย อุบัติเหตุ หรือชีวิตที่ติดขัด อาจมีเงาของกรรมจากเจ้ากรรมนายเวรซ่อนอยู่ หลายคนเชื่อว่า ชีวิตที่ติดขัด เจ็บป่วยไม่ทราบสาเหตุ ทำดีแค่ไหนก็ยังไม่พ้นเคราะห์ อาจเป็นเพราะเจ้ากรรมนายเวรผู้ที่เคยถูกเราทำร้ายในอดีตชาติ หรือแม้แต่ในชาตินี้ แล้วเราจะชดใช้เขาได้อย่างไง เริ่มจากการยอมรับ ยอมรับว่าในสักชาติหนึ่ง เราอาจเคยทำให้เขาเจ็บ เสียใจ เสียของรัก แม้เราจะจำไม่ได้ แต่ใจเรารับรู้ได้ ขออโหสิกรรมด้วยจิตบริสุทธิ์ ไม่ต้องใช้พิธีใหญ่โต แค่ตั้งจิตทุกวัน พูดเบาๆ หรือสวดในใจว่า ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมต่อเจ้ากรรมนายเวรทุกภพทุกชาติ ที่เคยล่วงเกินท่านด้วยกาย วาจา ใจ หากท่านยังจองเวร ขอให้เวรนั้นสิ้นสุดณบัดนี้ หากข้าพเจ้าเป็นผู้ตามจองเวร ขอให้ข้าพเจ้าหยุดก่อน แผ่เมตตาส่งบุญให้เขา ทำบุญเล็กๆ เช่น ให้อาหารสัตว์ ปล่อยปลา สวดมนต์ กรวดน้ำ แล้วตั้งจิตว่า ขออุทิศบุญนี้ให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ขอให้ท่านคลายความโกรธ และพ้นทุกข์โดยเร็ว เพราะเจ้ากรรมนายเวรไม่ต้องการคำขอโทษ แต่อยากเห็นว่าเราสำนึกและเปลี่ยนแปลงจริง เปลี่ยนชีวิตเราให้ดีขึ้น หมั่นทำความดี สวดมนต์ ไหว้พระ พูดดี คิดดี พลังกรรมใหม่จะค่อยๆล้างกรรมเก่า แม้เขาจะยังไม่ให้อภัยทันที แต่เขาจะค่อยๆเห็นว่าเราไม่ได้เป็นคนเดิมอีกต่อไป เพราะเมื่อใจยอมรับและชีวิตเปลี่ยน แม้เจ้ากรรมนายเวรก็มีสิทธิ์กลายเป็นมิตรได้เช่นกัน